พี่น้องเห็นมุมกว้างบ่ มันจะมีสระน้ำอยู่ขวามือแล้วมีต้นไม้คล้ายๆต้นบักบก แล้วก็งัวควายมันก็มาถูไถๆนี่ ได้บรรยากาศคัก โอ้เล้าข้าวเขาเจ้าเล้าเก่า เล้าข้าวแบบเก่าๆ วิธีการเลี้ยงควายเลี้ยงงัว เข้าไปในหมู่บ้านกันครับพี่น้อง โอ้ทางพู้นกำลังเกี่ยวข้าวช่วงนี้เขาเจ้าเกี่ยวข้าวกันหลายเนาะ มันนี่คล้ายบังกะโลนี่ เออได้บรรยากาศดี โอ้ออนซอนบ้านหลังนี้เด้เนาะได้ฟีลบรรยากาศขนาด พี่น้องได้บรรยากาศที่สุดเลย เบิ่งบ้านเขาเจ้าได้อยู่พุ่น อวยหน้ามาทางนี้เป็นเขื่อนแล้วโอ้ลมเย็นทั้งปีเลย บ้านดอนเจริญแม่ก็มาไกลเติบที่ซั่นเนาะ
เออมาเลี้ยงงัว
โอ้เลี้ยงงัวอยู่นี่
เออ นาอยู่พุ่นนะนา
โอ้เข้าไปในซอยนี้กันต่อครับพี่น้อง ซอยนี้บรรยากาศคลาสสิกขนาดเลย มีสระน้ำ พี่น้องเห็นมุมกว้างบ่ มันจะมีสระน้ำอยู่ขวามือแล้วมีต้นไม้คล้ายๆต้นบักบก แล้วก็งัวควายมันก็มาถูไถๆนี่ ได้บรรยากาศคัก แล้วเพิ่นนอนห่มผ้าอยู่หนาว อากาศเย็นครับถือว่าอากาศเย็นเลย20กว่าองศา มานี่ก็สิมีคนรู้จักบ่าวโจหลายเติบอยู่นะครับ สิออกไปทางพู้นบ่อนหาดทรายขุ่นบ่ทันฮอดจักเทื่อแวะหั้นแวะนี่ไปเรื่อยๆ เพิ่นก็พากันมาอยู่เป็นชุมชนนะครับชุมชนชุมชนหนึ่ง นี่บ่นกเขาแม่ นี่บ่นกเขานกพิราบบ่นี่ นี่นกเขานะพี่น้องนกเขานกเขามันฮ้องจุกรูนี่ <laughs> ไปขอบคุณครับ ไปต่อครับ ครับ หลอกบ่คือมือคู่พวก บ่าวโจตั้งใจสิไปเลาะในเมืองเลยเด้พี่น้อง ว่าง่ายบ่มีคนเบิ่ง เขาเจ้าบ่พากันมาแนวในเมืองอะนะมาแบบ มาทางชนบทแบบนี้ ก็เลยต้องมาแนวนี้ อยากไปเลาะในเมืองอยู่ เดี๋ยวสิไปนั่งเขมราฐไปลาวมาก่อนครับจั่งไปเขมราฐ บรรยากาศคลาสสิกดีครับพี่น้อง บรรยากาศคลาสสิกคลาสสิก มาทางนี้ต่อพี่น้อง น้ำบ่มีบกเลยโอ้น้ำดีขนาดแถวนี้ เพราะว่าเขาเจ้ามีบ่อบาดาลบ่ มีบกมีหยังเลยน้ำ เปิดน้ำใส่จังนั้นเขาเจ้าสิอันหว่านข้าวได้บัด หว่านข้าวนาปัง โอ้พี่น้องได้บรรยากาศฟีลบรรยากาศดีขนาดทางนี้ โอ้แผงโซลาร์เซลล์แล้วก็มีบ่อบาดาลพร้อมเพราะฉะนั้นเขาเจ้าอัน สามารถที่เปิดน้ำได้ตลอดเนาะ โอ้เล้าข้าวเขาเจ้าเล้าเก่า เล้าข้าวแบบเก่าๆ วิธีการเลี้ยงควายเลี้ยงงัว เนี่ย มุมนี้งามขนาดพี่น้องพี่น้องเบิ่งต้นโพธิ์ต้นใหญ่ขนาด เดินทางต่อเราเห็นหมาตัวนี้มันสิไล่เราบ่นี่ มันจ้องสิเอาเราอยู่เดะ ไปครับ แถวนี้มีชุมชนน้อยๆ โอ้เป็นบ้านไปอีกชุมชนหนึ่งเลยพี่น้องเนาะ เริ่มแล้วพี่น้องบ่าวโจเลาะประมาณ 2-3 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงก็เริ่มบ่ค่อยมีเสียงเว้าแล้วเดะ แต่พยายามสิไปให้สุดทางนะ นี่ก็ออกไปพู้นอีกเป็นอีกซอยหนึ่ง หลายๆซอยเด้ เขาเจ้าพากันไปอยู่ตามทุ่งนา อากาศหนาวหนาวพี่น้องโอ้ฝั่งนี้ข้าวงามขนาดพี่น้อง ข้าวเม็ดงามขนาดต้นสูงสูง อ้อ ย้าน <laughs> ย้านบ่าวโจบ่ดิ ขับรถมาอีกหน่อยนะครับเราจะได้บรรยากาศทางหินแห่หินโก <laughs> เพิ่นยิ้มให้ขอบคุณหลายๆเด้อครับที่ยังจื่อบ่าวโจได้ครับ โอ้ดอกดาวเรืองงามอันนี้เป็น อ้อมแอมินิมาร์ทเป็นร้านค้า เดินทางกับบ่าวโจครับพี่น้องไปเรื่อยๆ มาชมบรรยากาศวิถีชนบทอีสานบ้านเฮา อีสานชนบทอีสานแท้ๆครับ ที่บ้านหลังนี้น่าสิมีคนอยู่นะ รถตกหลุมกัน ถ้าแต่แหนม บ้าน ควาย โอ้ควายม่วนขนาดมีหนองน้ำบ่นี้ โอ้ ได้บรรยากาศแท้แถวนี้ พี่น้องเห็นบ่ เดี๋ยวจะจอดหม้องนี้พี่น้องเบิ่ง ควายมันเลี้ยงมันอยู่พุ่นนั่น เลี้ยงควาย หม้องใดมีควายที่มีต้นไม้เนี่ย <laughs> มันคันมันก็จะถูเอาเปลือกไม้เลยพี่น้อง แล้วก็มีหนองน้ำหลังจากเกี่ยวข้าวแล้วบรรยากาศมันก็สิเปลี่ยนไปเป็นวิถีแบบหน้าแล้ง วิถีเก่าๆชนบท ถ้ามาเบิ่งหน้าฝนเนี่ยหน้าฝนแท้ๆกลางพรรษานี่บ่งาม ถ้าสิมาแล้วบ่ต้องมาแบบประมาณมิถุนานี่สิงาม หญ้ามันกำลังออกบ่ทันใหญ่ตอนนี้หญ้ามันแก่มันเฒ่าเบิดแล้ว เบิ่งบรรยากาศทิวทัศน์บ่ค่อยงามปานใด ฮอดแล้วครับพี่น้อง บ้านหาดบ่บ้านหาดไซคูนบ่ เป็นอีก หมู่บ้านหนึ่งครับพี่น้องอีกคุ้มหนึ่ง อยู่หม้องนี้เลย โอ้ได้บรรยากาศสุดยอดเลย บรรยากาศชนบทชนบทแท้ๆของแท้ๆข้าว เม็ดงาเม็ดคือจั่งเม็ดสั้นๆ แม่นบ่มันจะมีข้าวเหนียวพันธุ์หยังคือจั่งประเทศลาวนะพันธุ์สั้นๆคือจั่งอัน ข้าวญี่ปุ่นมันสิสั้น ทางพู้นมันกำลังเกี่ยวข้าวครับทางนี้ก็เป็นอีก หมู่บ้านหนึ่งเลยที่บ่าวโจมา บรรยากาศ หมาก็มาล้อมเลย ลมหนาวลมเย็นสบายๆอีกจักหน่อยหญ้าสองข้างทางก็สิเป็นสีน้ำตาล เข้าไปในหมู่บ้านกันครับพี่น้อง โอ้ทางพู้นกำลังเกี่ยวข้าวช่วงนี้เขาเจ้าเกี่ยวข้าวกันหลายเนาะ ประมาณกลางๆพฤศจิกาก็น่าสิเบิดแล้วครับบางเจ้าก็ไปเกี่ยวพู้น ไปเกี่ยวช่วงอัน ธันวาก็มี แต่ทางเหนือส่วนใหญ่ ทางเหนือนี่สิเกี่ยวประมาณต้น เดือนธันวาก็สิเบิดล่ะประมาณอาทิตย์หนึ่ง2อาทิตย์บ่เกินนี้ เพราะว่าข้าวส่วนมากก็ปลูกพร้อมกันเนาะ แถวนี้ก็เป็นชุมชนหนึ่งเลยอะ เขาเจ้าพากันมาอยู่เนาะ อยู่นำกันอยู่กันแบบจั่งซี้ล่ะ ได้บรรยากาศดีเนาะ อยู่นำกันมนุษย์เป็นสัตว์สังคมมันอยู่ด้วยกันแบบเป็นสังคมอะนะ ท้องทุ่ง เสาไฟฟ้า มาตลอดทางที่เราเดินทางมาเลย กับบรรยากาศ ฟีลแบบบ้านๆ บ่าวโจเริ่มเมื่อยแล้วพี่น้อง เดินทางเมื่อยล่ะ 3 ชั่วโมงพอแฮงเลาะมานี่นะ ถ้าไปไกลๆ กับเลาะเบิดมื้อบ่สามารถที่จะเลาะได้ดอก มันเมื่อย ต้องพักบ้าง โอ้ คลาสสิกขนาด หม่องนี้ ต้นมะพร้าว ต้นหมาก อ้าว ทางคอนกรีตมาฮอดนี่แล้ว บ้านทรงโมเดิร์น งามครับ ทางคอนกรีตมาฮอดนี่ โอ้ เขาเจ้าเฮ็ดทางคอนกรีตมาเรื่อยๆ บ่ อีกจักหน่อยนี่ ทางที่เราเดินทางมานี่ สิเป็นทางคอนกรีตเบิดเลย สิบ่มีทางอันลูกรัง ทางหินแห่แบบนี้แล้วพี่น้อง หาสิบ่เห็นแล้วครับ หาบรรยากาศแนวนี้ น่าสิบ่มีโอกาสที่จะได้พบพ้อแล้วล่ะ บรรยากาศแนวนี้เนาะ บ่าวโจก็ถือว่าโชคดีได้ถ่ายไว้ ถ่ายบรรยากาศแบบนี้ไว้ อนาคตมันก็สูญหายไปตามกาลเวลา ทุกอย่างพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆ บรรยากาศการตากข้าวแต่แดดบ่ออก ที่จริงก็ประมาณแดดเดียวน่าสิแห้ง แต่ว่าแดดมันบ่ออก อย่างนี้บ่แม่นมื้อสองมื้อ ตากก็ต้องมาเก็บอีก มันยากตรงที่ต้องมาเก็บอีกนี่ล่ะ พี่น้องสังเกตบ่ เฮาขับรถมาเรื่อยๆ นี่ มันสิมีบ้านอยู่พู้นติดริมเขื่อนสิรินธร เห็นบ่ เวิ้งๆ ด้านหน้าพุ้น ขับรถลงมาใกล้เขื่อนแล้วครับนี่ ใกล้เขื่อนสิรินธร โอ้ แถวนี้เขาเจ้าเกี่ยวข้าวกันเบิดแล้ว ลมเย็นสบายๆ เห็นภูเขาเขตกั้นชายแดนไทยลาวชัดเจนเลยพี่น้อง เห็นบ่ กล้องอาจจะบ่ทันได้ซูม ซูมบ่ทันได้ เพราะขับรถอยู่ พุ้นมีหมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่งอยู่ทางพุ้น น่าจะขึ้นกับบ้านโนนคูนบ่ บ่แน่ใจคือกัน ทุกซอกทุกซอยที่เฮามาเนี่ยมันมีสตอรี่ทั้งนั้นพี่น้อง เฮาได้มาเห็นเฮาได้มาสัมผัสกับบรรยากาศ แนวนี้ โอ้ บรรยากาศดีขนาดเลย ลมเย็นสบายๆ พี่น้อง สุดยอดเลย ได้เห็นภาพมุมกว้างๆ ผ่านกล้องบ่าวโจ บ่าวโจคิดว่าพี่น้องน่าสิมีความสุขแล้วล่ะ เข้าตา เข้าสู้กับแสงแดด บ่มีแสงแดด ครึ้มฟ้าครึ้มฝนจักหน่อย คุ้มเจริญทรัพย์ คุ้มเจริญทรัพย์ ไปทางนี้ แต่เราจะเข้าไปทางนี้ก่อน จะไปเบิ่งบรรยากาศริมเขื่อนครับ ริมเขื่อนสิรินธร โอ้ ตะปอ เราเข้าเลยเนาะ นี่เถียงฮ้าง เถียงบ่มีใช้ นี่เป็นบ้าน บ้านมีคนอยู่เด้ บ้าน หาบรรยากาศเก่าๆ กว่านี้ก็บ่ค่อยมีแล้วครับพี่น้อง บ่าวโจเองพยายามที่จะเลาะ แต่ก็บ่ค่อยมีปานใด พอเฮามาริมเขื่อนนี่ ลมมันสิแฮงขึ้นเรื่อยๆ เรื่อยๆ พี่น้อง แต่เสียงลมเข้าก็บ่เป็นหยังเด้อพี่น้อง ลงมาริมเขื่อนสิรินธร ตากข้าวตากน้ำ เฮ็ดไร่เฮ็ดนาไปเนาะ อยู่บ้านเฮาเนาะ ข้าวบ่ได้ซื้อ บ้านก็บ่ได้เช่า โอ้ อันนี้อวนบ่ เขาลากอวนบ่ โอ้ บรรยากาศดีขนาดเลย ลงมาทางนี้ บรรยากาศริมเขื่อน โอ้ พี่น้องเห็นบ่ เขื่อนสิรินธร เป็นเวิ้งเลย อยู่นี่เฮาก็จะเห็นภูเขาทางประเทศลาวชัดเจนเลยเด้ ข้าวงามงาม ลมสิแฮงนิดจักหน่อยเด้อพี่น้อง เข้ากล้อง มันนี่คล้ายบังกะโลนี่ เออ ได้บรรยากาศดี โอ้ ออนซอนบ้านหลังนี้เด้เนาะ ได้วิวบรรยากาศขนาด แคมเขื่อนเลย เบิ่งติล่ะพี่น้อง ออนซอนบ้านเพิ่นเนาะ โอ้ เบิ่งติล่ะ ริมเขื่อนเลยอะ คือได้บรรยากาศดีแท้ โอ้ น้ำเขื่อนขึ้นมาหลายเติบอยู่เด้นี่ มาถึงแล้วครับ เขื่อนสิรินธร โอ้ น้ำขึ้นมาหลายแฮงแล้ว ลมแฮง เราก็จะเห็นเทือกเขา เขตกั้นแดนลาว พี่น้อง ได้บรรยากาศที่สุดเลย เบิ่งบ้านเขาเจ้าได้อยู่พุ้น อวยหน้ามาทางนี้เป็นเขื่อนแล้ว โอ้ ลมเย็นทั้งปีเลย บ่มีฮ้อนนะ อยู่จั่งซี้ ปกติมันสิอยู่ข้างล่างเด้ เดี๋ยวนี้น้ำมันขึ้นมาหลายเติบ โอ้ บรรยากาศแคมเขื่อน นี่พี่น้องเห็นที่เป็นหญ้าๆ แล้วคันแทนา เป็นทุ่งนา ถือว่าน้ำเขื่อนมันขึ้นมาแล้ว อีกจักหน่อยมันก็สิลดลงไปเรื่อยๆ ล่ะ หน้าแล้ง น้ำมันก็สิส่งขุ่นนี่ โอ้ ข้าวก็งามอยู่เด้อ ข้าวปลูกแคมเขื่อนก็งามอยู่เด้อพี่น้อง เบิ่งข้าวก่อนนะ นี่ เม็ดงามอยู่เด้อล่ะนี่ ข้าวมันบ่ได้สูงแต่ว่ามันก็งามนะ ทางพู้นพี่น้อง พี่น้องเห็นเทือกเขาบ่ เทือกเขาพนมดงรักน่ะ สุดลูกหูลูกตา เขตกั้นชายแดนไทยลาว ทางพู้นก็จะมีอยู่ ภูเขาลูกแหลมนั่นจะเป็นภูเก้าฝั่งลาว ทางวัดภูอยู่ข้างล่างนะ วัดภูจำปาสัก ออนซอนบ้านเขาเจ้า <laughs> อยู่ริมเขื่อนพอดี บรรยากาศดีค่ะ โอ้ โชคดีเนาะ ได้ที่อยู่แถวนี้เนาะ เดินทางต่อครับ มาทางนี้ครับพี่น้อง โอ้ เป็นชุมชนหนึ่ง ชุมชนหนึ่งเลยครับ สิพาพี่น้องไปเบิ่งทางคุ้ม อีกคุ้มหนึ่ง คุ้มปากแท่น แต่ทางนี้มันก็จะเป็นทางริมเขื่อนคือกัน เป็นทางลูกรังไปจังซี่ล่ะ ทางแดง โอ้ ประเทศคอนกรีตมาฮอดพี้ละ อีกจักหน่อยก็บ่มีแล้วล่ะทางแบบนี้ บ่จักปีดอก เดี๋ยวก็เบิด พากันเฮ็ดทางใหม่มาเรื่อยๆ นะ ขับรถลงมาเรื่อยๆครับเฮาก็สิมาฮอดริมเขื่อนอีกคือเก่าอีกโซนหนึ่ง งัวควายกำลังม่วนกับการกินหญ้า ทุ่งนาริมเขื่อนครับ ข้าวก็งามเติบอยู่เด้ โอ้ทางพุ่นน้ำท่วมเบิดแล้วไปบ่ได้เด้อทางพุ่นนั่น เถียงแช่น้ำอยู่ทางพุ่น โอ้น้ำขึ้นหลายขนาดน้ำเขื่อนพี่น้อง โอ้น้ำเขื่อนลงมาเลย อยู่นี่เราเห็นภูเขาชัดเจนเลยพี่น้องบ่ภูเขาแหลมๆนั่น ภูเขาอยู่ฝั่งประเทศลาวพุ่นเด้นั่นพูนแหลมๆนั่น กล้องอันนี้มันซูมได้หน่อยเดียวนี่พี่น้องเห็นน้องน่าจะเห็นแหลมๆตามปลายมือบ่าวโจเลยนั่นแหลมๆนั่น บ่แม่นฝั่งไทยเฮาแต่ฝั่งลาวพุ่นเด้ครับนั่น วิวงามขนาด ผู้ใดมีที่มีทางอยู่แถวนี้เนาะออนซอนเนาะ มาเฮ็ด เอิ้นว่าเฮ็ดเถียงหรือเฮ็ดรีสอร์ทบ่ต้องเฮ็ดบ้านแบบหลังใหญ่น่ะนะ เฮ็ดแบบพออยู่นะอู้บรรยากาศดีหลาย ทีนี้เขาเจ้าน่าสิเฮ็ดรีสอร์ทมั้งแต่ว่าบ่มีคนอยู่ คือจั่งเฮ็ดรีสอร์ทบ่มีคนอยู่ฮ้างเบิดนั่น ลมเย็นสบายสบาย พัดเข้ากล่องพึบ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 เลยพี่น้อง สุดยอดบรรยากาศริมเขื่อนสิรินธร โอ้นกอิหยังนี่นกเต็นบ่นี่โอ้นกเต็นตัวนี้ ข้าวสีทองรวงข้าวสีทองนก วัวควายกำลังม่วนกับการนั่น สิได้ไปกินหญ้ากินแมลง พู้นเขื่อนสิรินธรพี่น้อง คุ้มปากแท่น คุ้มปากแท่น หรือเป็นบ้านปากแท่น ใครอยู่ว่าเสาไฟมาฮอดพี่เบิดเนาะมีทางมีธงมีทางเบิดทุกอย่าง บรรยากาศเบิ่งวิถีชีวิตชาวบ้านเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย ปล่อยงัวควายกินหญ้าตามทุ่งนา แม่ตกใจอิหยังน้อ สวัสดีครับ อันนี้เอิ้นบ้านหยังล่ะแม่
บ้าน ปักแทน
บ้านปากแทน
จ้า
สิไปเลาะริมเขื่อนนั่น
ไปเลย
ไปทางนี้เนาะ แม่เฮ็ดหยังเลี้ยงงัว
อันพ่อมันมันว่าสิ
โอ้
เมื่อหน้าทางโค้งบ้านทางโค้ง
โอ้บ้านทางโค้ง บ้านทางโค้งเขาเอิ้นบ้านหยังทางนั้น
บ้านทางโค้ง
บ้านทางโค้ง
เขาเอิ้นบ้านดอนเจริญ
บ้านดอนเจริญแม่ก็มาไกลเติบที่ซั่นเนาะ
เออมาเลี้ยงงัว
โอ้เลี้ยงงัวอยู่นี่
เออ หน้าอยู่พุ่นนะ
โอ้
แม่ ปล่อยมันสิดวนมันสิอยู่บ่จังวะแต่ว่าแต่คู่มือมันอยู่บัดทาเจ้าของหนีมันสิบ่อยู่บ่ มันสิ
บ่ได้ปล่อยไฟบ่บ่ได้ปล่อย
ปล่อยอยู่
โอ้ไฟนี่ถ้าคนจับเป็นหยังอยู่บ่แม่นี่
สด
สด
มันสิมึนมันสิตำตึง
โอ้
เขาหมดที่แห่ อยู่บ้านนะ
อยู่บนทะเลเฮานี่ล่ะอยู่ทางหนองแสงพุ่น มาเลาะซื่อ
ลงไปริมเขื่อน
ๆครับผม
มองเขาเลี้ยงปลา
นี่มาเว้าจังซี่ก็ถ่ายแม่ไปนำเว้าผู้นั้นผู้นี้ไปเด้อ ลงเป็นดารานี่เด้อบ่เทื่อลูก แม่เห็น <laughs> แม่คอยต้นนี่สิว่า <laughs>
ลงเฟซลงไลน์
ครับผม
มันเฮาไปหันก็สิมีบ่อปลา ปลานิ่นนะ
อ๋อ
โอ้ยงาม
งาม
อันนี้ ลมพัดจังสีมันมีคลื่น
ลมพัดนี่ตลอดทั้งปีเลยบ่
ว่ามันก็ หัวลมออกนี่นะ
อ๋อช่วงหน้าหนาวเนาะลมมันแห้งเนาะ
ลางเที่ยมีฝนตกลมธรรมดา แต่ว่ายามนี้หัวลมออกก็
อันนี้เขาเจ้าเลี้ยงหยังนี่
ไก่พันธุ์
โอ้ไก่พันธุ์
แม่น
โอ้เลี้ยงไก่ตัวนี้
เออเลี้ยงไก่พันธุ์
อืม
ลงไปหันที่ ทางสิละน้ำมันขึ้นถึง
ถึงทางเลย
แม่นมันก็มีสลาอยู่
อ๋อ
มีเรือพวกหา พวกไปเกียปูเกียปลาเขาก็จอดไปทาง
ครับผม
วิวงาม
พาพี่น้องไปเบิ่งริมเขื่อนกัน แม่เพิ่นมาเบิ่งงัว งัวจ้ามันสิออกบ่ออกแต่เพิ่นก็ปล่อยกระแสไฟอยู่เด้เพิ่นว่าบ่กล้าไปจับดอกเฮา เบิ่งบรรยากาศริมเขื่อน สิรินธรอีกมุมหนึ่ง โอ้งัวตัวนี้คือจ่อยแท้ บ่อ้วนบ่พี่กับเขาเลยนี่ บ้านเพิ่นเฮ็ดขึ้นมาใหม่ เออมันอยู่ตามธรรมชาติแบบนี้ก็ไปตาเบิ่งไปตาบรรยากาศดีเด้อพี่น้องเนาะ นี่น่าจะเป็นบ้านหรือว่าเถียงฮ้างเพิ่นบ่ได้ใช้งานแล้วมั้ง ไปเบิ่งบรรยากาศแคมเขื่อนพี่น้อง สิรินธร พูดถึงเขื่อนสิรินธรทุกคนก็สิคิดถึงพิบูลมังสาหารและก็อำเภอสิรินธรแม่นบ่ ลำดับแรกคือสิรินธรเลย เขื่อนสิรินธรมันก็กินหลายพื้นที่ครับ อันดับแรกคือบุณฑริก สิรินธร แล้วก็พิบูลมังสาหารเนาะ ครอบคลุมเบิด เป็นเขต ถือว่าเป็นเขตชายแดนเลยก็ว่าได้ครับ เพราะว่าข้ามมาทางพุ้นบ่จักกิโลก็สิเป็นประเทศลาวแล้ว มาเบิ่งวิถีชีวิตคนประมง วิถีคนริมเขื่อน ว่าเขาเจ้าพากันเฮ็ดอิหยัง โอ้ น้ำขึ้นมาหลายแท้ น้ำหลายขนาด โอ้ น้ำขึ้นมาคักขนาดฮอดพี้เลยพี่น้อง นี่เป็นเถียงวิถีชาวประมง เพิ่นมาเฮ็ดอิหยังเนาะนี่ โอ้ แพปลา โอ้ โอ้ น้ำ คิดมาฮอดพี้ โอ้ เขาเจ้าล้างกระชังเนาะ กระชังปลา ปกติทางมันสิลงไปทางพุ้นเด้ แต่ว่าน้ำมันขึ้นมาหลายแฮงนะ น้ำมันขึ้นมา ไปพี่น้อง บรรยากาศริมเขื่อนสิรินธรครับ อากาศดีสุดยอดเลย สวัสดีครับ ไสล่ะปลา พุ้นบ่ ในกระชังพุ้นบ่
กระชังปลาครับ
โอ้ ต้องไปขับเรือไปพุ้นบ่
พุ้นบ่
โอ้ น้ำขึ้นมาหลายเติบเลยเนาะ โอ้ น้ำมาหลายขนาด เจ้าสูบน้ำ สุดยอดเลยพี่น้อง เห็นบ่ วิวงามเป็นเวิ้งเลย ปกติฮั้วเนี่ยเป็นข้าวเนี่ยเกี่ยวบ่ทันได้ น้ำท่วมข้าวหมดแล้วนี่ ข้าวอยู่หั่นน่ะ แต่ถ้านี่ปกติมันจะเป็นลานรับโล่งๆ ลงไปถ้าน้ำแห้ง มอเตอร์ไซค์รถใหญ่ลงไปได้ เดี๋ยวนี้น้ำมันขึ้นมาหลายแฮง ก็บ่ได้ลึกเนาะ ส่ำคอ <laughs> ไปหั้นส่ำคอ ลึกเติบเด้นี่ นี่เพิ่นล้างกระชังปลา ล้างกระชังปลา โอ้ อันนี้เอาปลาออกแล้วก็ล้างบ่ครับ
ครับ แล้วเอามาล้างมาเช็ด
อ๋อ นี่แหละเข้ามาสิเขาก็ได้เบิ่งวิถีชีวิตผู้คนหลากหลายเลยพี่น้องเนาะ เห็นนั่นเห็นนี่ เห็นหลายๆอย่างบางสิ่งบางอย่างบ่เคยเห็นก็มาเห็นนำบ่าวโจล่ะ ช่วงนี้น้ำมันขึ้นหลายครับน้ำท่วมเขาเบิดแปลงอยู่พุ่นให้หนึ่งบ่ทันได้เกี่ยว ปกติมันจะมีเถียงอยู่ข้างล่างแต่ว่าน้ำท่วมหมดแล้ว